ครับ กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจเพื่อนเกษตรกรและเพื่อนเกษตรกรรมที่ทำการเกษตรทุกสาขาอาชีพครับ วันนี้พี่ไทยงานร้านครับซีลอนพีพีโดยซีลอนพีพีเปปเปอร์ฟาร์มเวิร์จังหวัดพิจิตรครับเราพามาเยี่ยมชมแปลง พระรามสองครับตอนนี้เดือนมกราคม วันที่ ยี่สิบ กว่าแล้วนะครับ วันนี้โครงการของเราครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หลักนะเกือบ สองพัน หลัก เราเดินทางมาถึง ครึ่งหนึ่งของแปลงแล้วนะครับ หลังจากที่เราขึ้นเสาสูงขึ้นแสดงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็โรงเสาต่ำ ระบบเสาต่ำ เสาต่ำนี่ครับเป็นเสาที่ต้องปลูกพริกไทยนะครับ แล้วในเสาต่ำเราก็จะปลูกพริกไทย เสาสูงก็จะปลูกพริกไทยนั่นบ่งบอกว่าทั้งสองเสาครับทั้งเสาสองเมตรครึ่งแล้วก็สามเมตรครึ่ง เราใช้เป็นเสาพริกไทยทั้งหมดรวมแล้วที่นี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หลักนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นวางนี้ครับคือร่องน้ำนะครับ เป็นร่องระบายน้ำเวลาฝนตกลงมาครับ น้ำจะไหลลาดเอียงมานี้แล้วก็จะมีร่องระบายน้ำตรงนี้ครับอ่า ส่วนตรงนี้ครับคือ ธนาคารน้ำ อันนี้จะเป็นโรงสูบน้ำนะครับ เป็นตัวติดตั้งปั๊มแรงดันสองตัวนะครับ เป็นปั๊มห้าใบพัดแรงดันพิเศษนะครับ ข้างหลังนั้นคือบ่อซีเมนต์ครับหกบ่อ บ่อละหมื่นกว่าหมื่นกว่าลิตรนะครับ เป็นบ่อใช้น้ำประปาครับที่นี่เพราะเป็นเขตลุ่มน้ำเค็ม เราใช้น้ำประปามากักเก็บไว้แล้วก็บูรณาการน้ำแล้วก็จะเอาน้ำไหลสู่เข้าแปลงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาถึงเกือบจะเสร็จโครงการแล้วครับ ก็คงใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับ เราก็จะ ลงระบบน้ำที่นี่ ที่นี่เป็นระบบ timer ครับ ใช้ระบบ network ทั้งหมดครับ เป็นระบบสั่งการด้วย เครือข่ายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับโดยสั่งปิดเปิดน้ำด้วยโทรศัพท์ แล้วก็ได้ระบบ timer กับเป็นการเช็คอุณหภูมิร้อนเย็น ความแห้งความชื้นความความร้อน ความเปียกชื้นนะครับ ใช้ระบบทั้งหมดนะครับ ที่นี่เฉพาะระบบน้ำเป็น timer นี่ก็สามแสนกว่านะครับ แล้วแล้วที่นี่เขาจะเป็นระบบ การสั่งการที่พิเศษ แล้วก็เป็นระบบที่ success นะครับ ส่วนข้างหลังนี้ครับ ตรงนี้จะเบิกไปอีกห้าไร่ครับ ที่นี่ รวมแล้วทั้งหมดจะเป็นประมาณสิบไร่นะครับ ก็โปรดคอยติดตามชมนะครับว่าที่นี่จะเป็นยังไงครับ ก็เหลือเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับ ที่นี่ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็อีกสัปดาห์หน้าครับ ระบบน้ำก็จะมาลงที่นี่ โดยการใช้ระบบ automatic ทั้งหมดนะครับ สั่งการด้วยระบบ network ครับ หากท่านสนใจที่จะร่วมโครงการของเราครับ เรามีระบบตั้งแต่ บูรณาการตั้งแต่เป็นป่าเป็นพื้นที่เปล่าๆจนมาถึงการปรับสภาพพื้นดินการปรับสภาพที่การปรับปรุงดิน การปรับสภาพน้ำรวมถึงการทำโครงสร้างการทำระบบโรงเรือนครับโรงสแลนนะครับ พื้นที่ท่านจะเหมาะไหมปลูกได้ไหมครับ สนใจโครงการก็ติดต่อเราเข้ามาก่อนครับ วิเชียรแสงพระเรศครับซีลอนเปเปอร์ฟาร์มเวิร์จังหวัดพิจิตรครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ครับ สาม ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ